สวัสดีครับวันนี้เรามาดู Celerio ตัวที่โชว์นะฮะตัวแต่งแล้ว ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวข้างล่างนะครับตัวสีเทาเพิ่งมาส่ง ครับเดี๋ยวมาดูว่าแต่งอะไรไปบ้างครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่งมาลงเลยนะครับ นี่ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ เป็นสีเทาครับ มีฝาครอบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ นะครับ คิ้วก็ยังไม่มีนะครับ ภายในเนี่ยพอดีมันล็อกอยู่ ภายในก็จะเป็นวิทยุนะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้า นี่ครับอันนี้ก็จะเดิมๆนะครับ ถ้าไม่แต่งเลยนะถ้าเป็นพนักงานบริษัทดาวอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ค่างวดจะอยู่ 5,800 ในเรท 84 งวดครับ นี่คือรถเดิมๆครับ คันนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยครับเอาขึ้นมาโชว์ ตัวนี้ก็ใช้งบอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ ดาว 30,000 ผ่อน 5,800 84 งวดครับ ก็เพิ่มไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สีเนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับแรปเอา เป็นสีเทาแลมโบครับ แล้วก็จะมีชุดแต่งรอบคัน ครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ นี่เป็นสกู๊ป หน้าครับ ก็จะมี คิ้วกันศาสตร์4ชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ราวหลังคาไม่ได้เจาะรูนะครับแต่กาว 3M ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็นี้ลูกค้าติดจอ Android มาให้ติดจอ Android ให้ลูกค้า กล้องหน้าครับแล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะ แม็กไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็มาดูด้านหลัง เป็นท่อแบบนี้เลยครับท่อคู่ ก็แต่งประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ